คุณผู้ชมคะทางเพจดังหรือว่าช่องดังเนี่ยค่ะได้นำข่าวของแม่แพรวพราวแสงทองนะคะไปลงแล้วก็พาดหัวข่าวแบบนี้ทำเอาแฟนคลับเนี่ยไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าจินเนี่ยยังไม่ไปดูนะคะว่าเป็นคอมเมนต์แบบไหนนะคะคุณผู้ชมคะแต่ขออัปเดตก่อนนะคะสำหรับสถานการณ์นะคะของทางเพจอมรินทร์นิวนะคะคุณผู้ชมคะได้นำข่าวนี้มาลงนะคะโดยที่บอกว่าหมอลำหญิงแกร่งต้องสู้สุดชีวิตแม้บาดแผลเต็มตัวนี้นะคะเดี๋ยวขอไปอัปเดตนะคะสำหรับคอมเมนต์กันบ้างแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่านี่นะคะคอมเมนต์เนี่ยก็ไปในเชิงทิศทางที่แบบว่าหัวเราะแล้วก็ขำกันส่วนใหญ่นะคะคุณผู้ชมขาเป็นดราม่ากันเลยทีเดียวก็ว่าได้เนาะไม่มีใครเห็นดีเห็นงามเลยค่ะคุณผู้ชมขาทั้งที่ก็เจอดราม่ามาก็หนักแล้วนะคะแต่พอมาอ่านคอมเมนต์นะคะคุณผู้ชมขาไม่มีคอมเมนต์ไหนนะคะที่เห็นดีเห็นงามเลยนะคะคุณผู้ชมขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปในทิศทางดราม่าแล้วก็โจมตีซะอย่างหนักค่ะคุณผู้ชมเชื่อค่ะว่าทางแม่แพรวเนี่ยคงไม่ได้เอะใจแล้วก็อะไรกันมากหรอกค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเธอก็เจอมาหนักแล้วนะคะแต่ครั้งนี้นะคะทางเพจดังช่องใหญ่เนี่ยค่ะได้นำข่าวนี้มาลงนะคะบอกว่าต้องสู้สุดชีวิตแม้บาดแผลเต็มตัวเนาะเอาตามความเป็นจริงแม่แพรวเขาก็สู้มาอย่างสุดชีวิตจริงๆค่ะแม้บาดแผลเต็มตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะคนเราเนี่ยโดนด่าโดนดราม่าโดนตีตาทุกวันนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่เจ็บจะไปรู้ได้ยังไงจริงไหมเอ่ยแม้เรื่องราวหลายๆอย่างเราเคยเราเคยทำผิดพลาดผ่านมาแล้วก็อยากให้มันผ่านไปแต่สำหรับผู้หญิงคนนี้ไม่มีแม้จะลืมเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันมีคนดราม่าแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วจะลืมได้ยังไงเออมันลืมไม่ได้เลยจริงๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะแฟนคลับก็น่าจะรู้กันดีนะคะคุณผู้ชมค่ะจินเองก็อยากให้แฟนคลับหลายคนเนี่ยค่ะให้กำลังใจเธอนะคะแล้วก็ไม่อยากให้พูดถึงเรื่องราวในอดีตเชื่อค่ะว่าหลายคนเนี่ยทำผิดพลาดมาแล้วไม่อยากโดนซ้ำเติมหรอกค่ะคุณผู้ชมอยากได้กำลังใจนะคะถึงแม้เราอาจไม่รู้ค่ะว่าครั้งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วแท้ที่จริงนะคะคุณผู้ชมคะแต่ถามว่าแม่แพรวเขาเสียใจไหมเขาก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วมันกลายเป็นอดีตไปแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมันบ่สามารถเฮ็ดอีหยังได้แล้วเนาะอยากให้อภัยกันและก็ support กันไปดีกว่านะคะพี่น้องคะแฟนคลับบางท่านเนี่ยก็เข้าใจนะคะแต่หลายคนชาวเน็ตหลายท่านก็ยังที่จะโจมตีเธออยู่เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะด้วยเรื่องแบบนี้บางคนก็อาจจะไม่ชอบเลยค่ะจินเองก็เข้าใจเนาะด้วยความที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเราก็ไม่อยากอ่าอคตินะคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วก็ไม่เม้นดีกว่านะคะบางทีเนี่ยมันเป็นคอมเมนต์เชิงลบแล้วถ้า ได้มาอ่านอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมขาแม่แพรวได้มาอ่านอย่างนี้เนาะมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพจิตสักเท่าไหร่นะคะแต่ด้วยความที่เขาก็เจอมาหนักค่ะคุณผู้ชมขาจินเองก็ไม่อยากให้ไปโจมตีเยอะมากนะคะเพราะว่าก็เจอมาเยอะแล้วนะคะคุณผู้ชมขาเป็นปีแล้วก็ยังเจออยู่นะคะคุณผู้ชมไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะก็โดนด่าโดนว่าอยู่บ้างค่ะว่าพูดไปได้ยังไงนะคะทำตัวเองแท้ๆนะคะคุณผู้ชมขาเป็นอะไรมากไหมทำไมบอกว่ามีบาดแผลรับบทเป็นผู้ถูกกระทำแล้วหนึ่งโดนกระทำอีกต่อไปนะคะอยากทราบว่ามีปัญหาบาดแผลอะไรหรอคะล้มหรือเปล่าจะสู้กับอะไรทำตัวเองไม่ใช่หรอนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาโดนหนักเลยนะคะคุณผู้ชมขาแต่ว่าทางเพจเนี่ยเขาก็ออกมาให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมขาไม่ได้มาโจมตีแต่อย่างใดแต่แฟนคลับชาวเน็ตนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขาน่าจะรู้กันดีนะคะแม่แพรวก็เคยออกมาพูดแล้วครั้งหนึ่งเนาะว่าอยากให้หยุดโจมตีแล้วก็หยุดพูดถึงเรื่องนี้สักทีนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายไปมีอ่า เขาเรียกว่ามีชีวิตใหม่กันแล้วนะคะคุณผู้ชมขามีความสุขแบบใหม่กันแล้วนะคะก็ให้หยุดโฟกัสแค่เรื่องเดิมๆสักทีนะคะให้อ่า support แล้วก็ดูที่ผลงานการกระทำณจุดๆนี้ดีกว่านั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะแม่แพรวก็ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงประเด็นดราม่าต่างๆนานานะคะที่เธอได้รับนะคะคุณผู้ชมค่ะก็แฟนคลับก็ยังไปให้กำลังใจกันเยอะค่ะคุณผู้ชมจินเองก็อยากให้กำลังใจเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะเนาะโฟกัสที่ปัจจุบันหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวก็พอแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนอะไรที่เคยทำผิดพลาดผ่านมาแล้วก็ลืมๆมันไปนะคะโฟกัสนะคะที่ปัจจุบันดีกว่านะคะเพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายแล้วนะคะแม่แพรวจะมีใครใหม่ก็ได้บอสบิ๊กจะมีใครใหม่ก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะเรื่องอดีตมันเป็นเรื่องของคนสองคนก็ปล่อยมันไปดีกว่านะคะคุณผู้ชมคะอยากให้โฟกัสนะคะการทำงานดีกว่าเนาะแม่แพรวเขาก็ยังโฟกัสหน้าที่การงานดีอยู่นะคะคุณผู้ชมคะส่วนเรื่องที่มันผ่านมาเนี่ยค่ะแม่แพรวกว่าจะผ่านมาได้ก็เหมือนว่าจะสาหัสอยู่เหมือนกันแทบถึงชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเกือบจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็จบชีวิตลงเพราะเรื่องนี้ก็มีนะคะผ่านมาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะหลายคนอาจจะไม่รู้นะคะแต่แม่แพรวเนี่ยเคยออกมาพูดนะคะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเกือบจะทำให้ตัวเองจบชีวิตลงเพียงเพราะเรื่องนี้ค่ะเพราะว่ามันหนักจนกระทั่งที่เรารับไม่ไหวนะคะออกไปก็เจอดราม่ากลับมาบ้านก็เจอดราม่านะคะคุณผู้ชมขาคือเปิดไปในโซเชียลก็มีแต่ดราม่าถูกด่าถูกตำหนินะคะคุณผู้ชมคนเรามันรับรับรับพลังบวกทุกๆวันนะคะมันก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะยังไงนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องราวมันเกิดขึ้นแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะให้กำลังใจแม่แพรวเนาะเพราะว่ามันผ่านมาแล้วแหละค่ะคุณผู้ชมคะ support กันต่อไปหรือถ้าไม่ชอบอะไรยังไงนะคะก็ให้ทุกคนเลื่อนผ่านหรือว่าบล็อกไปเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมคะเพื่อไม่เป็นการคอมเมนต์เชิงลบอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยค่ะมีคนที่รักแล้วก็คนที่ ไม่รักนะคะชอบหรือไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่ชอบก็อาจจะเลื่อนหนีเลื่อนผ่านไม่ต้องไปสนใจนะคะถึงจะมีข่าวคราวอะไรก็ตามแต่นะคะคุณผู้ชมคะถ้าชอบฝั่งไหนก็อยู่ฝั่งนั้นค่ะคุณผู้ชมไม่อยากให้ไปคอมเมนต์เชิงลบด่าดราม่ากันเกิดขึ้นอีกนะคะอยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันจบไปสักทีนะคะถือว่าสงสารทั้งสองฝั่งเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าบอสบิ๊กเนี่ยก็เคยออกมาพูดว่าอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยจบเรื่องนี้สักทีไม่อยากให้พูดถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะให้กำลังใจกันไปแล้วกันนะคะถึงแม้ว่าจะเจอบาดแผลมาเยอะนะคะแต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่าทางแม่แพรวเองก็ไม่อยากโดนซ้ำเติมนะคะคุณผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจินเองเนี่ยขออนุญาตอัปเดตคิวงานต่อแล้วกันนะคะสำหรับทางวงแม่แพรวนะคะคุณผู้ชมค่ะคิวงานสำหรับวันนี้นะคะแสดงอยู่ที่ไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนาะหน้าที่ว่าการคำตากล่านะคะอำเภอคำตากล่าจังหวัดสกลนครค่ะคุณผู้ชมค่ะฝากติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะอยู่คำตากล่านั่นเองค่ะอยู่อ่าหน้าที่ว่าการเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจังหวัดสกลนครพี่น้องชาวสกลนครก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะคุณผู้ชมค่ะย้ำว่าไปให้กำลังใจกันเนาะ support กันนะคะคุณผู้ชมถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นผลดีของทั้งสองฝ่ายเนาะฝากแฟนคลับติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ support กันต่อไปแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือคิวงานสำหรับวันที่สิบสี่ของแม่แพรวพราวแสงทองนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้กำลังเดินสายกับทางพระเอกซันปกติเลยนะคะไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันวาเลนไทน์ก็ต้องอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ